ส้มนี่มาจากไหนเนี่ยนะ อร่อยมากเลยค่ะ เยื่อนิ่ม มากเลยนะ กินได้หมดเลยเนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยมาทานส้มกันค่ะนะอยากทานส้มแบบไหนคะ วันนี้มา แนะนำนะส้มชนิดใหม่เพิ่งเคยทานนี่ค่ะส้มโวกันจิ๋วนะคะ นี่ค่ะ นะนี่เนื้อ อร่อยมากเลยค่ะเยื่อนิ่มมากเลยทานได้หมดเลยนะแล้วก็น้ำฉ่ำนะ น้ำเยอะมากค่ะ หวานมากผมเปรี้ยวนะ อร่อยมากเลยนะส้มโวกันจิ๋วลองซื้อมาทานดูนะคะโอ้อร่อยมากเลยค่ะ เป็นส้มจากญี่ปุ่นเนื้อส้มเกล็ดใหญ่ๆไร้เมล็ดหวานฉ่ำสดชื่นมากเลยค่ะนะ อร่อยอร่อยมากเลยนะคะนะอยากซื้อมาทานอีกเลยค่ะน้ำฉ่ำมากเลยค่ะเยื่อนิ่มๆกลืนได้สบายเลย รสชาติเข้มข้นนะคะเปรี้ยวอมหวานชื่นใจนะน้ำเยอะนะคะกากก็นิ่มเคี้ยวง่ายกลืนได้เลยค่ะ วันนี้ซื้อส้มมา ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ซื้อมาได้ไม่แพงเลยค่ะเนี่ยลดราคา900 กรัม79 บาทเหลือ39 บาท ถุงนี้900 กรัม มีทั้งหมด10 ลูกค่ะหรือ10 ผล อร่อยมากเลยค่ะ เยื่อนิ่ม มากเลยกินได้หมดเลยเนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยบางชนิดกินเยื่อไม่ได้ต้องทิ้งค่ะติดคอโอ้อันนี้อร่อยมากค่ะดูสิ เนื้อฉ่ำ นะน้ำเยอะมากเลยค่ะแล้วก็หวานฉ่ำนะ ติดใจจริงๆค่ะ ส้มโวกันจิ๋ว ปอกเปลือกง่ายรสชาติหวานอมเปรี้ยวอุยแต่หวานหวานกว่าเปรี้ยวเนาะ หวานอร่อยมากเลยค่ะ เนื้อฉ่ำน้ำนี่ค่ะ น้ำเยอะนะแล้วเยื่อนี่นิ่ม ทานได้หมดเลยนะกลืนได้ไม่ติดคอเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้ ซื้อมาไม่ผิดหวังเลยค่ะ ชอบทานส้ม ชนิดไหนคะ นี่ส้มเขียวหวานค่ะ ค่ะ น้ำเยอะดีนะคะส้มเขียวหวานแต่ว่า เยื่อนะบางทีก็ ไม่นิ่มค่ะทานแล้วก็กลืนไม่ค่อยได้นะต้องทิ้งเยื่อ ทานแต่น้ำนะคะเยื่อต้องทิ้งไปนะคะ นะ ส้มสายน้ำผึ้งค่ะนะ ก็รสจัดหน่อยค่ะนะ หวานแล้วก็มีเปรี้ยวปนค่ะนะ นี่ค่ะนะ บางครั้งได้ซื้อมาแบบอย่างดี แล้วก็โชคดีก็จะได้ส้มสายน้ำผึ้งนะ ที่หวานอร่อยเนื้อนิ่มนะ ส้มสายน้ำผึ้งนะ บางครั้งก็เจอแบบเยื่อที่ไม่นิ่มก็มีค่ะนะ ก็ต้องทิ้งเยื่อที่เราก็ทานแต่น้ำ ส้มสายน้ำผึ้งนะ บางครั้งก็ซื้อมานี่หวานอมเปรี้ยวรสจัด แล้วก็เยื่อนี่นิ่มนะคะ แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงหน่อยนะคะนะ แต่ก็ไม่ค่อยฉ่ำน้ำนะคะ ที่ฉ่ำน้ำที่สุดเนี่ย ก็คือส้มโอกันจิ๋วนี่ค่ะนะ เพิ่งเคยทานวันเนี้ย ติดใจมากเลยค่ะนะ อร่อยมากค่ะ ประโยชน์ของส้ม กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย บำรุงผิว บำรุงหัวใจ แก้ท้องผูก ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่อม ลดความเสี่ยงของโรคนิ่วในไต ป้องกันมะเร็ง ยับยั้งการเกิดแผลเปื่อย ส้มสายน้ำผึ้ง รสหวานเด่นอมเปรี้ยวนิดๆ การเพาะเมล็ดส้มสายน้ำผึ้ง ต้นส้มสายน้ำผึ้งเพาะจากเมล็ดที่เราได้ปลูกเอาไว้นะ ปัจจุบันก็ต้นใหญ่และอายุประมาณ 2 ปี ส้มเขียวหวาน เนื้อฉ่ำ น้ำเยอะ รสหวาน ต้นส้มเขียวหวานที่เราเพาะจากเมล็ด ปัจจุบันก็มีต้นโตขึ้นเรื่อยๆ นะคะ ตอนนี้อายุประมาณ 1 ปี ส้มโชกุนก็มีลักษณะคล้ายส้มเขียวหวาน แต่ราคาแพง ซื้อกิ่งส้มโชกุนมานะคะ เนี่ย มีลูกติดมาลูกหนึ่งนะคะ กิ่งหนึ่งก็ 150 บาทนะคะ ส้มโชกุนที่ปลูกไว้มีอายุ 2 ปีกว่า ส้มโอกันจิ๋ว เป็นส้มที่มีเนื้อฉ่ำมาก น้ำเยอะ รสหวาน เนื้อฉ่ำน้ำเยอะ เยื่อนิ่ม รับประทานเยื่อได้หมดเลย ซื้อมาไม่ผิดหวังเลย อร่อยมากค่ะ ถ้ามีเมล็ดส้มโอกันจิ๋วเราก็นำมาเพาะได้ นี่เป็นต้นส้มโอกันจิ๋วค่ะ